สวัสดีครับ ผมช่างกุ๊กนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานจักรเย็บตีนตะกุยคอมนะครับ รุ่น เอช ห้า ซี แซด สี่ นะครับของแจ็ค ว่าขั้นตอนการใช้งานมีแบบไหนบ้าง เชิญติดตามรับชมเลยนะครับ คุณสมบัติพิเศษของจักรตีนตะกุยของแจ็คนะครับ รุ่น เอช ห้า ซี แซด สี่ จะเป็นระบบเพลาเดี่ยวนะครับ เริ่มตั้งแต่ชุดนางกวักหรือว่าชุดกระตุกด้ายนะครับ มาถึงชุดตัวมอเตอร์จะเป็นระบบเพลาตัวเดียวนะครับ ส่วนตัวมอเตอร์นะครับ ให้กำลังวัตต์มาถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ คุณสมบัติพิเศษของชุดเพลาเดี่ยวง่ายต่อการดูแลรักษานะครับ แล้วก็การซ่อมแซมนะครับผม ก็จะสามารถดูแลรักษาได้สะดวกสบายในการใช้งานด้วยนะครับ ด้านหน้าของหัวจักรนะครับ จะมีปุ่มย้ำสวิตช์ตรงนี้นะครับ อยู่หนึ่งปุ่ม แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นปุ่มคอเข็มนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นปุ่มย้ำถอยหลังอัตโนมัติเช่นกันนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นปุ่มคอเข็มนะครับ เป็นการเดินทีละฝีเข็มนะครับ ถ้าเรากดค้างก็จะวิ่งในรอบที่ต่ำ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบขาเหยียบนะครับ ส่วนด้านข้างของปุ่มกดก็จะมีสวิตช์ไฟ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถปรับระดับไฟ แอล อี ดี ได้ตามที่เราต้องการใช้นะครับ ได้ถึงสามระดับนะครับ สว่างมากจนถึงสว่างน้อยนะครับ แล้วก็ปิดขั้นตอนการร้อยด้ายกระสวยนะครับ ชุดชิ่งจะมีตัวผ่านด้ายอยู่สองจุดนะครับ ให้นำเข้ามาตรงจุดที่หนึ่งก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็นำเส้นด้ายเข้ามาในชิ่ง จุดต่อมาก็จะเป็นจุดผ่านด้ายอีกตัวที่สองนะครับ ให้นำเส้นด้ายเข้ามาในนี้ แล้วก็ดึงเส้นด้ายเข้ามาหาชุดกอกระสวย หลังจากนั้นให้เรา ตัวกดกระสวยนะครับให้เรานำตัวกดกระสวยดันเข้ามานะครับอย่างนี้แล้วก็ยกตีนผีของจักรขึ้น หลังจากนั้นให้เราทำการกอกระสวยนะครับ พอกอกระสวยเต็มแล้วนะครับชุด กดกระสวยก็จะดีดตัวออกมานะครับเพื่อทำการหยุดการกอนะครับ วิธีการร้อยด้ายเข็มนะครับ ให้นำเส้นด้ายผ่านเข้ามาตรงชุดผ่านด้ายตรงนี้นะครับ ต่อมาให้เราเข้ามาตรงนี้นะครับชุดชิงชุดเล็ก ชุดชิงตัวเล็กตัวนี้จะเป็นตัว กำหนดหางได้นะครับว่าจะเอาให้สั้นหรือว่ายาวในในตอนตัดนะครับ เดี๋ยวก็นำเข้ามาชุดชิงปรับตึงได้นะครับ พอเข้ามาในชุดชิงแล้วให้นำเส้นด้ายเข้ามาตรง ชุดกระตุกได้ตรงนี้นะครับ หัวเข็มนะครับก็จะมีชุดผ่านด้าย อีกหนึ่งชุดนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นให้นำด้ายเข้าไปฝั่งด้านซ้ายมือนะครับเวลาร้อยด้ายเข็มนะครับร้อยจากฝั่งซ้ายมือ ก็จะจบขั้นตอนการร้อยด้ายเข็มครับ วิธีใส่ด้ายกระโหลกกระสวยนะครับ ให้นำกระสวยเข้ามาในกระโหลกตรงนี้นะครับ แล้วก็นำเส้นด้ายเข้ามาในช่องผ่านด้ายตรงนี้ แล้วก็ดึงเข้ามาตรงปิ้นหนีบได้นะครับตรงนี้จะเป็นตัวกำหนดว่า ให้เหนืดเยอะหรือว่าเหนืดน้อยนะครับเวลาปรับได้ตรงช่องของโรตารี่นะครับตรงกระเช้าตรงนี้ก็จะมีบ่า บ่าตรงนี้ก็จะมารับกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวกดล็อกนะครับ ให้นำบ่าเข้ามาตรงช่อง แล้วก็ดันเข้ามานะครับแล้วกดเข้าไปให้มีเสียงอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มาดึงด้ายขึ้น ครับให้หมุนเข็มลงไปนะครับหนึ่งรอบแล้วก็ดูว่าด้ายขึ้นมาหรือเปล่านะครับ พอได้ขึ้นมาเสร็จให้เรายกตีนผีขึ้นมานะครับเพื่อนำด้ายล่างขึ้นมา ก็จะจบวิธีการใส่ด้ายกระโหลกกระสวยนะครับ ขั้นตอนการใช้งานปุ่มกดจากตีนตะกุย เอช ห้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นตีนตะกุยแบบยกตีนผีอัตโนมัติ ตัดย้ำอัตโนมัตินะครับ ด้านบนของหน้าจอก็จะมีระบบย้ำนะครับ ย้ำหน้าย้ำหลัง แล้วก็ระบบกรรไกรแล้วก็วิ่งเส้นตรงนะครับ เราจะมาดูระบบย้ำหน้าก่อนนะครับ ย้ำหน้าก็จะมีอยู่สองระบบนะครับ ย้ำสองครั้งแล้วก็วิ่งเส้นตรง ย้ำหลังก็เช่นกันนะครับ ย้ำสองครั้งแล้ววิ่งเส้นตรง ย้ำสามฝีเข็ม ให้สังเกตดูอยู่ที่หน้าจอนะครับ อันนี้จะเป็นจำนวนของฝีเข็มนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝีเข็มย้ำหน้า สามฝีเข็ม อันนี้ก็จะเป็นฝีเข็มย้ำหลังสามฝีเข็มนะครับ ต้องการจะเพิ่มหรือว่าลดให้เรากดปุ่มซ้ายขวาตรงนี้สไลด์ออกมา จุดไหนที่ตัวเลขกระพริบสามารถกดเพิ่มหรือว่าลบลงมาได้นะครับ จะมีสัญลักษณ์บวกลบอยู่ อย่างนี้นะครับ ส่วน ในปุ่มย้ำหน้าก็จะมีอยู่สองระบบ ก็จะมีอยู่ระบบเข็มปักกับเข็มขึ้นนะครับ เวลาหยุด ในกรณีที่เราต้องการหยุดแล้วเข็มขึ้นนะครับ ให้เรากดค้างไว้ ปุ่มหนึ่งจะทำงานได้สองระบบนะครับ ข้างบนจะกดแค่ครั้งเดียว แล้วก็สามารถเปลี่ยนระบบการใช้งานได้ ส่วนปุ่มข้างล่างนะครับ ให้เรากดค้างไว้เพื่อเปิดหรือว่าปิดโปรแกรมที่เราต้องการใช้งานนะครับ อันนี้กดค้างไว้นะครับ สัญลักษณ์ของเข็มก็จะเป็น เป็นหยุดและเข็มขึ้นนะครับ เป็นการหยุดและเข็มขึ้น นะครับ อันนี้ก็จะหยุดแล้วเข็มขึ้นให้อัตโนมัติ ส่วนปุ่มต่อมา ก็จะเป็นระบบย้ำหลัง นะครับ แล้วก็มีโหมดต่อมาก็จะเป็นโหมด stop ได้นะครับ เวลาเราออกตัว ตัวนี้ก็จะสามารถทำให้เส้นด้ายลงไปอยู่ข้างล่างได้นะครับ ให้เราสังเกตดูอยู่ที่หน้าจอนะครับ ว่ามีสัญลักษณ์ขึ้นมา แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมา แสดงว่าเวลาออกตัวนะครับ เส้นด้ายจะถูกหนีบลงไปข้างล่าง นะครับ ให้สังเกตดูที่หางด้ายนะครับ หางด้ายจะลงไปอยู่ข้างล่าง ข้างบนจะไม่มีหางด้ายนะครับ ตอนนี้จะเป็นระบบการเก็บเส้นด้ายนะครับ เวลาออกตัวข้างบนจะสวยนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่มการเปิดปิดการใช้งานของระบบบาร์แท็ก แล้วก็ระบบ เย็บวนสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เรากดเข้ามาที่หน้าจอนะครับตรงปุ่มกดจะมีรูป ดับเบิลยู อยู่นะครับให้เรากดมาหนึ่งครั้ง จะเจอสัญลักษณ์ของฝีเข็มนะครับเลขห้าสองตัวก็จะเป็นจำนวนเข็มในการย้ำนะครับห้าฝีเข็มไปกับส่วนเลขห้าข้างหลังก็จะเป็นจำนวนรอบในการแซกนะครับว่าเราต้องการให้เขา เดินแซกกี่รอบนะครับไปกลับกี่รอบสมมติว่าในกรณีที่เราต้องการจะลดนะครับ อยากเอาสี่รอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นการย้ำสี่รอบอัตโนมัตินะครับ นะครับ ส่วนระบบต่อมาก็จะเป็นระบบวนนะครับอยู่ในปุ่มเดียวกันจะมีอยู่สองระบบนะครับถ้าตัวสัญลักษณ์ที่อยู่ข้างล่างนะครับให้เรากดค้างเอาไว้เพื่อจะเปิดปิดการใช้งาน ตัวนี้ก็จะเป็นระบบวนสี่เหลี่ยมนะครับให้เราตั้งจำนวนรอบได้หรือว่าต้องการให้เขา วิ่งกี่รอบนะครับวนกี่รอบ ก็สามารถตั้งที่หน้าจอหลักได้เลยนะครับ ช่องที่หนึ่งจะเป็นจำนวนรอบนะครับ ส่วนช่องต่อมาก็จะเป็นจำนวนรอบว่าต้องการให้รอบที่หนึ่งกี่ฝีเข็มนะครับข้างหลังสุดจะเป็นจำนวนของฝีเข็ม รอบที่หนึ่ง สิบฝีเข็มนะครับรอบที่สองก็จะเหลือสิบฝีเข็มเท่ากัน ส่วนรอบที่สามนะครับ ก็จะเป็นสิบฝีเข็มเท่ากัน รอบที่สี่ก็จะเป็นสิบฝีเข็มเท่ากันนะครับ ส่วนรอบที่ห้าเราจะเอามาแทนย้ำ นะครับจะเหลือแค่ประมาณสามฝีเข็ม อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ใช้งานต้องการจะให้เขาวิ่งรอบสุดท้ายกี่ฝีเข็มนะครับอันนี้จะ เป็นการตั้งค่าให้ดูก่อนนะครับผม ก็จะเป็นการวิ่งสิบเข็มแล้วหยุดนะครับ ทั้งสี่มุม รอบที่ห้าจะเป็นการวิ่งแค่สามฝีเข็มนะครับเอามาแทนย้ำ ส่วนปุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นระบบการยกตีนผีอัตโนมัตินะครับปุ่มนี้ก็จะทำงานอยู่สองระบบเช่นกัน กดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเห็นสัญลักษณ์ของการตัดนะครับแล้วก็มีรูปตีนผีขึ้นมาคู่กัน ตอนนี้ก็จะเป็นการตัดแล้วตีนผีจะยกให้อัตโนมัตินะครับ อย่างนี้นะครับเข็มตีนผีจะยกให้อัตโนมัติ ส่วนระบบต่อมานะครับก็จะเป็นการหยุดแล้วเข็มปักตีนผีจะยกให้อัตโนมัตินะครับ ในการที่เราจะเกิดใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับให้เรากดค้างไว้ เราดูรูปภาพที่หน้าจอจะเจอเส้นตรงมี วงกลมอยู่ตรงกลางนะครับเราจะมีรูปตีนผีขึ้นมาคู่กัน ตัวนี้ก็จะเป็นการหยุดแล้วเข็มจะปักตีนผีจะยกให้อัตโนมัติ อย่างนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนทิศทางในการเย็บงานต่อนะครับ จุดการปรับตั้งภายนอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นการยกระดับของตีนผีต้องการสูงต่ำแค่ไหนนะครับ ให้เราคลายน็อตตรงนี้ นะครับถ้าเกิดเรา ชักขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตีนผีก็จะสามารถยกได้สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับตีนนอกตีนในก็จะสามารถยกได้สูงขึ้นกว่าเดิม อย่างนี้นะครับ หรือว่าเราต้องการให้เขาไม่ต้องขึ้นสูงมากนะครับก็ให้เราโหลดลงมา ระดับความสูงของตีนนอกตีนในเวลาจากทำงานก็จะ ยกต่ำลงมานะครับ ก็จะเป็นการยก ระดับของตีนผีนะครับว่าต้องการให้สูงให้ต่ำแค่ไหนในการใช้งานนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับการปรับตั้งจุดต่อมาก็จะเป็นการ ตั้งตีนผีนะครับว่าต้องการให้ตีนนอกตีนในสูงต่ำแค่ไหนนะครับ ในกรณีที่เราต้องการอยากให้ตีน ในนะครับยกสูงกว่าตีนนอกนะครับให้เราหมุนตีนนอกขึ้นมาพร้อมลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เผื่อระยะนะครับให้เขาลอยตัวขึ้นมานะครับแล้วคลายน็อตตรงนี้ ตีนผีก็จะร่วงลงมานะครับ พอตีนหลังร่วงลงมาให้เราล็อกนะครับล็อกเสร็จตีนหลังก็จะ ยกต่ำกว่าตีนหน้านะครับ เพราะจะเป็นการสับเปลี่ยนในการยกในการทำงานนะครับว่าต้องการให้ตีนนอกหรือว่าตีนใน สูงต่ำกว่ากันแค่ไหนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาปรับตีนกลางให้ต่ำกว่าตีนนอกนะครับ ก็จะทำให้ตัวเขาลอยขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็คลายน็อต นะครับตีนกลางก็จะร่วงลงมา ตีนหลังก็จะสูงขึ้นมานะครับ ต้องเผื่อระยะในการคลายน็อตนะครับว่าต้องการให้เรา ให้เขายกสูงแค่ไหนนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นการปรับตั้งตีนผีนอกตีนผีในนะครับว่าต้องการให้ยกสูงต่ำแค่ไหน ส่วนจุดต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับตั้งตีนผีเช่นกันนะครับต้องการให้ตีนผี หลังนะครับก็คือตัวนี้ต้องการให้เขา สไลด์มาข้างหน้าแค่ไหนหรือว่าสไลด์ถอยหลังไปแค่ไหนนะครับให้เราคลายน็อตตรงนี้ เพื่อสไลด์ตีนผีอย่างนี้นะครับเพื่อหาตำแหน่งที่เราต้องการ ส่วนจุดปรับตั้งต่อมานะครับ ก็จะเป็นการปรับตั้งผ้าหนาผ้าบางนะครับจะอยู่ที่น็อตเบอร์สิบตรงนี้นะครับในกรณีที่งานสเปคไม่เหมือนเดิมนะครับ เย็บแล้วย่นให้สามารถตั้งตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับ เคาะขึ้นเคาะลงนะครับหาตำแหน่งตรงที่เราต้องการตั้งใส่กับงานว่า เย็บแล้วจักเย็บไม่ย่นนะครับ ในกรณีที่จากผ้าหนาๆมาเย็บเป็นผ้าบางนะครับก็ให้สามารถปรับตั้งตรงนี้ช่วยได้นะครับ ส่วนจุดต่อมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นโซลินอยด์ยกตีนผีนะครับจะเป็นตัวยกตีนผีอัตโนมัติ ในกรณีที่เรากดส้นนะครับตัวนี้จะทำงานเพื่อให้ตีนผียกให้อัตโนมัติ นะครับ ส่วน จุดปรับตั้งต่อมานะครับ สองจุดนี้ก็จะเป็นการปรับตั้งน้ำหนักของตีนผีนะครับว่าต้องการให้ตีนผีกดหนักกดเบาแค่ไหนนะครับ ให้มาปรับตั้งที่ตรงนี้นะครับ สำหรับ ตั้งใส่กับตัวงานนะครับ